การประชุมเชิงวิชาการ สร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชน และการท่องเที่ยวที่ตรงกับความต้องการของตลาด สามารถบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวให้พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ การท่องเที่ยวโดยชุมชน จะต้องคำนึงถึงความยั่งยืน สมาชิกในกลุ่มจะต้องมีใจรักที่จะทำ บนพื้นฐานของสิ่งแวดล้อม สังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจของชุมชน ยึดหลักองค์ประกอบการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชน หรือ Community Based Tourism CBT 4 ด้าน ดังนี้ 1. ทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรม ชุมชนมีฐานทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน มีวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น 2. องค์กรชุมชน การรวมตัวกันของคนในชุมชน มีปราชญ์ชาวบ้าน มีส่วนร่วมในการพัฒนา 3. การจัดการ มีกฎกติกา มีกลไก มีการกระจายผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม 4. การเรียนรู้ ลักษณะการท่องเที่ยวต้องสามารถสร้างการรับรู้ระหว่างชาวบ้านและผู้มาเยือน เมื่อเราเห็นลูกค้าชัด กลุ่มเป้าหมายคือใคร ก็สามารถออกแบบรูปแบบการท่องเที่ยวได้ชัดเจน เติมส่วนที่ต้องทำลงไป ใส่กิจกรรมที่น่าสนใจลงไป หากชุมชนมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแหล่ง อาจทำเป็นแพ็กเกจการท่องเที่ยว One Day Trip โดยแต่ละแหล่งให้ใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง หรือถ้าอยากเน้นบางแหล่งก็ไม่ควรเกิน 2 ชั่วโมง 6 แผนย่อยในประเด็นการท่องเที่ยวของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่สามารถนำมาเลือกปรับใช้ให้เหมาะสมกับทุนของชุมชนได้มีดังนี้ 1. การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม โดยการค้นหาทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน สามารถสร้างเป็นจุดเด่นดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมได้ 2. การท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ เช่น การจัดพื้นที่ในชุมชนให้เป็นห้องประชุมท่ามกลางความร่มรื่นของธรรมชาติ จัดแสดงสินค้า ดูหรู ดูแพง แต่ในราคาที่จับต้องได้ เป็นต้น 3. การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและความงาม โดยการค้นหาสมุนไพรในชุมชน การแพทย์แผนไทย หรือการนวดผ่อนคลายต่างๆ เป็นต้น 4. การท่องเที่ยวสำราญทางน้ำ 5. การท่องเที่ยวเชื่อมโยงภูมิภาค โดยทางชุมชนอาจจัดเป็นแพ็กเกจการท่องเที่ยว หลายๆแหล่งภายในชุมชน รวมกับพื้นที่ข้างเคียง ได้เครือข่าย ได้ความหลากหลายขึ้น 6. การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จัดการท่องเที่ยวที่มีมาตรฐาน ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวชุมชนโดยชุมชนนั้น เลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เด่นภายในชุมชน นำเอาองค์ความรู้มาใส่ลงไป ถ่ายทอดออกมาผ่านผลิตภัณฑ์ ผ่านการบริการ และผ่านเรื่องราว ตกแต่งแหล่งท่องเที่ยว ให้พร้อมสำหรับการถ่ายภาพ ทำจุดเช็คอินสวยๆ ปรับแต่งอาหารและเครื่องดื่ม ให้ประทับใจผู้มาเยือน โดยมีหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาช่วยเหลือ ทั้งในด้านวิชาการ ด้านการเชื่อมต่อเครือข่าย ตลอดทั้งด้านการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ทำให้ชาวบ้านเกิดรายได้จากแหล่งท่องเที่ยวกระจายลงสู่ชุมชน